สวัสดีครับ เนื่องจากว่าปัจจุบันนะครับกระแสของ Windows สิบเอ็ด เนี่ยค่อนข้างจะมาแรงนะครับ หลายคนอาจจะตื่นเต้นนะครับ ของเดิมกูก็ยังใช้ไม่เป็นนะครับ ของใหม่มาอีกแล้วนะครับสำหรับผมนะครับ ผมมองว่าการที่เรามีซอฟต์แวร์ที่ติดตั้งในเครื่องแล้วก็สมบูรณ์แล้วก็เราก็ใช้ได้อยู่แล้วก็ก็ใช้ของเดิมไปก่อนได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าท่านไหนอยากจะเปลี่ยนอันนี้ก็แล้วแต่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอพักการทำคลิป Word Excel นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าหยุดไปนะครับ เดี๋ยวก็กลับมาทำใหม่อีกนะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ หลายคนที่ติดตามนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาอธิบายวิธีการตรวจสอบสเปคของเครื่องนะครับ สำหรับท่านไหนที่อยากจะติดตั้ง Windows สิบเอ็ด นะครับ ก็ดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็ตรวจสอบดูว่า System requirement นะครับ หรือว่าความต้องการของ Windows สิบเอ็ด กับสเปคเครื่องของเราเนี่ย เราจะติดตั้งได้ไหมนะครับ ไม่ยากนะครับ โดยใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในเครื่องของเรานี่แหละครับ ทีนี้ลองมาดูว่าสเปคของ Windows สิบเอ็ด ต้องการอะไรบ้างนะครับ ผมใช้ Google Search เลยนะครับ Windows สิบเอ็ด spec นะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับ อ่า spec นะครับ ตรงนี้คลิกเข้าไป พอเราเข้าไปเรียบร้อยเลยนะครับ เจอตัวแรกนะครับของ Microsoft เนี่ย ก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้ เลื่อนมาที่ System requirements นะครับ ตรงนี้ก็จะบอก requirements สำหรับการติดตั้ง Windows สิบเอ็ด นะครับ ซี พี ยู RAM Storage System firmware ไอ้พวกนี้นะครับ อ่านแล้วไม่ค่อยเข้าใจก็ไม่เป็นไรครับ มีหลายหลายท่านนะครับ เขาก็แปลมาให้เราแล้วนะครับ นี่ขอบคุณเว็บนี้นะครับ นี่ผมก็เลยเอามาให้ดู สองอันนะครับ ก็คือของที่คนไทยเราแปลมามาแล้วนะครับ แล้วก็ของ Microsoft นะครับ ตรงนี้นะครับ เริ่มมาที่สองตัวเลย ซี พี ยู กับ RAM นะครับเขาบอกว่า ซี พี ยู เนี่ย อย่างต่ำนี่ก็ต้องหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์นะครับ หรือว่าเร็วกว่านี้นะครับ แล้วก็ต้องเป็นลักษณะของสอง core นะครับ หรือว่ามากกว่านะครับ ต้องเป็นรุ่นที่รองรับการทำงานแบบ หกสิบสี่ บิตด้วยนะครับ แล้วก็ RAM สี่ จิกนะครับ เอาสองตัวนี้ก่อนนะครับ สองตัวนี้ก่อนจะเช็คอย่างไรนะครับ ถ้าเราเช็คง่ายๆ ถ้าเกิดผมย่อไปนะครับ ผมย่อไปเนี่ย ผมไปที่ This พี ซี เนี่ย ถ้าเกิดว่าใน Windows เจ็ด ก็เป็น My Computer ครับ ตรงนี้นะครับ คลิกขวาหนึ่งครั้ง Property ดูเนี่ย แค่นี้เราก็จะรู้ว่า processor หรือว่า ซี พี ยู ของเราเนี่ยรุ่นไหนนะครับ แล้วก็ความเร็วเท่าไหร่นะครับ เราก็รู้ว่า ซี พี ยู ของเราเนี่ยรุ่นนี้นะครับนี่ Core ไอ เจ็ด นะครับ รุ่น Core ไอ เจ็ด สองจุดแปดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ RAM แปด จิกนะครับ เครื่องนี้นะครับ คุณดูจากนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ อันนี้เราก็ดู RAM นะครับ แล้วก็ดูความเร็วของ ซี พี ยู นะครับว่าเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ถามว่าอย่างน้อยต้องมีสอง core นะครับ แล้วดูยังไงว่ามีสอง core วิธีการดูสอง core ง่ายนะครับ ก็พิมพ์นะครับ พิมพ์ T A S K มันจะขึ้นมาว่าเป็น Task Manager นะครับ ตรงนี้เราก็คลิกเข้าไปเลย อ่า แล้วเราก็คลิกในแท็บของ Performance นะครับ นี่นี่คือในส่วนของ ซี พี ยู เห็นไหมครับ ซี พี ยู ของเราตอนนี้เรามี core สี่ core เห็นไหมครับ ตรงนี้เราเจอแล้ว core สี่ core ความเร็วของ ซี พี ยู คือ สองจุดแปด นะครับ เราเช็คได้แล้วว่ามี สี่ core นะครับ ตรงนี้นะ แสดงว่าเราได้มา สอง ตัวแล้วนะครับ คือเรารู้แล้วว่า ซี พี ยู แล้วก็ RAM อ่ะ แล้วเราอยากทราบว่า ซี พี ยู ตัวนั้นอ่ะรองรับ หกสิบสี่ บิตหรือเปล่านะครับ การดูตรงนี้นะครับ ในนี้ไม่มีนะครับ เราต้องโหลดมา โดยโปรแกรมที่โหลดมานะครับ จะเป็นโปรแกรมอยู่ สอง ตัวนะครับ คุณอาจจะใช้ ซี พี ยู Z ก็ได้ จริงๆ ถ้าเกิดคุณโหลด ซี พี ยู Z มาเนี่ย มันจะบอกคุณเลยนะครับว่า ซี พี ยู รุ่นไหนนะครับ อ่า เดี๋ยวผมโหลดมาแล้วนะครับ ลองเปิดมาดูก็ได้ครับ ซี พี ยู Z นะครับ นี่ผมโหลดมาแล้ว กด yes เลยนะครับโหลดนิดนึงช้านิดนึงนะครับ อ่า กด continue เลย แต่กี้ถ้าเกิดคุณโหลดโปรแกรม ซี พี ยู Z มานี่นะครับ ถามว่ามันก็โอเคเลยไหมตั้งแต่ตอนต้นก็โอเคเลยนะครับ มันก็จะบอกว่า ซี พี ยู ของคุณเนี่ย กี่ core เนี่ยด้านล่างมี สี่ core นะครับ แล้วรองรับ หกสิบสี่ บิตไหมนี่ครับ อี เอ็ม หกสิบสี่ ที เนี่ยครับ เนี่ยตรงเนี้ยที่ผมชี้อยู่นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ Memory ของคุณก็คือแปดจิกนะครับ ในเครื่องผมนะตรงนี้นะ เครื่องผมในแปดจิก เดี๋ยวคุณก็ใช้อย่างเนี้ยดูในเครื่องคุณได้นะครับ แสดงว่าไอ้ข้อหนึ่งทั้งหมดนะครับ ดูได้จาก ซี พี ยู Z นะครับ ตรงนี้ หรือถ้าเกิดว่าคุณไม่เอา ซี พี ยู Z นะครับ มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่สามารถช่วยได้นะครับ ก็คือ Securable ตรงนี้นะครับ เราก็คลิกเข้าไปนะครับตรงนี้จริงๆไปโหลดมาได้หมดนะครับ ตรงนี้ แต่ผมไม่ได้บอกว่าไปโหลดยังไง ก็คุณไปค้นหาในตัว Google นะครับ Securable เนี่ย ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าอันนี้ผมโหลดมาแล้วนะครับนี่ผมโหลดแค่ดาวน์โหลดธรรมดาโหลดใหม่ก็ได้ครับเนี่ยนี่โหลดโหลดใหม่ครั้งหนึ่งกดคลิกเข้าไปนะครับ เปิดเข้ามา ตอบ yes นะครับ อ่านะครับ มันขึ้นบอกว่า หกสิบสี่ บิตนะครับ maximum bit length yes yes หมดเลยนะครับอันนี้ แสดงว่าเครื่องของคุณเนี่ยรองรับ หกสิบสี่ บิตได้นะครับ อันนี้ผมปิดไปเลยนะครับ เพราะว่าตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ อ่า แสดงว่าเราได้มาแล้ว สอง ตัวนี้ ต่อไปมาดู storage นะครับ storage ก็คือพวก hard disk หรือว่าพวก disk นะครับ หรือว่าความจุของมันอ่ะ คือเนื้อที่ของ disk ของคุณเนี่ย อย่างน้อยต้อง หกสิบสี่ จิกนะครับ หรือว่ามากกว่านะครับ คุณดูได้อย่างไรว่าเครื่องของคุณเนี่ย มีเนื้อที่เท่าไหร่นะครับ ง่ายๆนะครับ ผมย่อไปนะครับ ให้คุณไปที่ This พี ซี นะครับ เห็นไหมครับ พอเข้า This พี ซี เนี่ยคลิก This พี ซี ตรงเนี้ย หรือว่า My Computer เนี่ย มันก็จะบอกคุณว่าของคุณเนี่ยมีความจุเท่าไหร่เห็นไหมครับ นี่ได C ของผมเนี่ยนะ จุ หนึ่งร้อยสิบแปด จิก ได D หนึ่งเทราไบต์ประมาณนี้นะครับ เนี่ยเนี่ย มันก็จะบอกไว้นะครับ แสดงว่าเรามีมากกว่า หกสิบสี่ จิกแน่นอนนะครับ เราติดตั้งได้นะครับ ได C ของเราเราดูที่ได C เป็นหลักนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราติดตั้งไว้บนได C เนี่ยเราก็ต้องดูได C เป็นหลัก ส่วนไอตัว free space อะไรพวกนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยว่ากันเอาเป็นว่าดูว่า hard disk ของเราเนี่ย มีความจุเท่าไหร่ตอนนี้ดูจากข้างหลังนี้นะครับเนี่ย off เนี่ย off กี่จิกกี่จิกเนี่ย โอเคนะครับ ถ้าดูยากอีกคุณก็เอานี้เลย คลิกขวาหนึ่งครั้ง เลือก manage นะครับ แล้วก็ไปเลือกตัว disk management นะครับ ตรงนี้อ่านะครับ เห็นไหมครับ มันจะบอกว่า disk ศูนย์ของเราเนี่ยกี่จิกนะครับ disk หนึ่งของเรากี่จิกเห็นไหมครับ นี่มันจะบอกเราอย่างนี้นะ เราก็มองเห็นแล้วว่ามากกว่า หกสิบสี่จิกะไบต์นะ แน่นอนนะครับ ตรงนี้นะ แสดงว่าเราดูไปแล้ว สาม ตัวนะครับเนี่ย processor RAM storage เราดูเป็นแล้วนะครับตะกี้นะ ต่อไปนะครับ ก็เขียนว่า System firmware นะครับ หรือว่า ที เอ็ม พี นะครับ ในนี้เขียนว่าอะไรครับ เขียนว่า ที เอ็ม พี หรือว่า Trusted Platform Module เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับ ตัว Trusted Platform Module เนี่ยนะครับ มันจะเป็นตัวชิปเนี่ยที่อยู่บน ซี พี ยู นะครับ ซึ่งทำหน้าที่เข้ารหัสอุปกรณ์นะครับ เพื่อป้องกันการโจมตีจากภายนอกนะครับ แล้วก็ช่วยให้มีความปลอดภัยนะครับ มากยิ่งขึ้น ซึ่งเทคโนโลยีนี้นะครับ Microsoft ก็นำมาใช้กับ Windows นะครับ วิธีการตรวจสอบในเครื่องนะครับว่า ที พี เอ็ม ของเราเนี่ยว่ามีหรือเปล่าเราติดตั้งเวอร์ชันไหนอยู่นะครับ เราคลิกในนี้เลยนะครับ ที่ผมคลิกอยู่ Start เนี่ย ที พี เอ็ม จุด เอ็ม เอส ซี พิมพ์ไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ พิมพ์ตามผมนะครับ ตรงนี้แล้วกดคลิกเข้าไปนะครับ เจอแล้วนะครับ คลิกเข้าไป เอาละก็จะเจอหน้าจอนี้นะครับ เขาก็จะบอกว่าตอนนี้นะครับ คุณเปิดใช้ตัว ที พี เอ็ม Ready for Use แสดงว่าเราเปิดใช้อยู่นะครับอ่านะครับ มันอยู่ในส่วนของเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ อยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ว่ามันเปิดใช้อยู่ เออถ้าเกิดว่ามันไม่มีนะครับ ตรงนี้มันก็จะบอกว่าขึ้นว่า not found นะครับมันแต่ว่าต้องดูด้วยนะครับ บางครั้งเนี่ยมันไม่ขึ้น เพราะว่าเราปิดการใช้งานอยู่นะครับ ซึ่งการเปิดใช้ก็ต้องไปเปิดใน BIOS นะครับ ตรงนี้นะ แต่ว่าถ้าเราเปิดใช้อยู่มันมีอยู่นะครับ มันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ คุณอยากจะรู้ว่ามันเป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ไหม คุณก็ชี้ไปที่ This พี ซี นะครับ คลิกขวาหนึ่งครั้ง Property ตรงนี้ แล้วคุณก็ไปดูในส่วนของ Device Manager น่ะมันในส่วนของเกี่ยวกับ Security เนี่ยครับตรงนี้ก็จะบอกว่า Trusted Platform Module เนี่ย สองจุดศูนย์ นะครับ ได้รับการติดตั้งไว้แล้วนะครับตรงนี้โอเคนะครับ ตรงนี้แสดงว่าเราไปแล้วกี่อัน หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วนะครับ ที พี เอ็ม นะครับไปแล้วนะครับ อีกตัวนี้ครับตะกี้ตกไปก็คือ System firmware เนี่ยมันบอกว่าต้องเป็น ยู อี เอฟ ไอ นะครับ รู้ได้อย่างไรว่าเครื่องของคุณเป็น ยู อี เอฟ ไอ ครับ ง่ายๆนะครับ คุณก็พิมพ์ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นะ พิมพ์คำว่า ms info สามสิบสอง นะครับ ms info สามสิบสอง ก็คือ System Information นี่แหละครับ มันจะขึ้นตรงนี้มากดเข้าไป ทีนี้นะครับ ในส่วนของ System นะครับ เราคลิกตรง System ตรงนี้นะครับ มันจะบอกคุณว่าเป็น BIOS Mode ยู อี เอฟ ไอ หรือเปล่านะครับ ตรงนี้นะ ถ้าเป็นของเดิมอาจจะเป็น Legacy ไปนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าของใหม่ก็เป็นโหมด ยู อี เอฟ ไอ นะครับ อย่างเครื่องของผมตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นตรงนี้นะ ตะกี้เราได้ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ Graphic card Graphic card นะครับ หรือว่าการ์ดจอเนี่ยคือต้องรองรับ DirectX สิบสอง นะครับ ว่า Graphic Processing Unit นะครับ ใช้งานร่วมกับ DirectX สิบสอง ขึ้นไปนะครับ ทีนี้นะครับเรามาตรวจสอบกันว่าของเราเนี่ยใช้ DirectX เวอร์ชันไหนอยู่นะครับ ในเครื่องนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมอีกพิมพ์ตรงนี้เลย D I A G นะครับ D X Diag นะครับ คลิกเข้าไปสำหรับบางท่านที่เปิดโปรแกรมนี้ครั้งแรกมันก็จะมีมาถามว่าคุณต้องการให้ตรวจสอบอะไรไหม ก็ตอบว่า yes นะครับ ตรงนี้นะครับ yes แล้วมันก็จะขึ้นมาหน้าจอนี้นะครับ มันก็จะหน้าจอนี้ก็จะบอกว่าคุณใช้ DirectX เวอร์ชันไหนอยู่ตอนนี้เห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ กด exit ไปนะครับ อ่า ได้มาแล้วนะครับ ตรงนี้ได้มากี่ตัวเกือบหมดแล้วครับ อ่า มาสุดท้ายนะครับ ในส่วนของ Display นะครับ หรือว่าเป็นพวกจอของเรานะครับ การแสดงผลนะครับ ตรงนี้ก็ก็บอกว่าต้องเป็นลักษณะของรองรับที่เป็น iDev เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ แล้วก็มีขนาดมากกว่าความกว้างมากกว่า เก้า นิ้วนะครับ แล้วก็ แปด บิต Color Channel ก็คือช่องสีขนาด แปด บิตนะครับ ตรงนี้เราก็มาดูนะครับว่าของเราเป็นยังไงก็เอาเมาส์ชี้ไปนะครับ ที่ว่างๆ คลิกขวาหนึ่งครั้งเลือก Display Setting นะครับ อันนี้จอที่ของผมมันก็ใหญ่อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ มาดูในส่วนของ Display Solution นะครับ ตรงนี้เนี่ยของผมมันมากกว่า เจ็ดร้อยยี่สิบ พี อยู่แล้วครับ ตรงนี้นะครับ ผมคิดว่าหลาย ๆ เครื่องก็คงจะเกิน เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ คิดว่าคงจะไม่มีปัญหาในเรื่องของจอหรือว่าของการแสดงผลนะครับ ตรงนี้นะครับ คงจะติดตั้งได้นะครับ ตรงนี้ ก็เป็นอันว่าครบแล้วนะครับ อยู่ในกลุ่มของสเปคเหล่านี้นะครับ เราก็สามารถจะติดตั้ง Windows สิบเอ็ด ได้นะครับ โดย Windows 11 จะติดตั้งได้ก็ต้องมีตัว Microsoft Account ด้วยนะครับ คุณต้องมี Account ด้วยนะครับ พวก Hotmail อะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่าในการลงทะเบียนแล้วก็บางซอฟต์แวร์ของมันเนี่ยในการอัปเดต หรือว่าดาวน์โหลดต่างๆ ในบางครั้งคุณต้องใช้ตัว Account นะครับ ตรงนี้มาทำลักไก่อย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ยอมนะครับ สรุปก็คือเมื่อเราทำการตรวจสอบแล้วก็ทราบว่าเครื่องเราเนี่ยสามารถติดตั้ง Windows 11 ได้เราก็ดำเนินการติดตั้ง ซึ่งในคลิปการติดตั้งก็มีหลายคลิปใน YouTube นะครับ ก็ไปดูได้นะครับการติดตั้งนะครับ แต่ในคลิปนี้ของผมนะครับ ผมแค่แนะนำว่าวิธีการตรวจสอบเครื่องเนี่ยตรวจสอบอย่างไรแค่นั้นเองนะสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ สุดท้ายนะครับก่อนจะจบคลิปนี้นะครับ ก็จะมีคำถามว่า อ้าวก็เครื่อง Core ไอ เจ็ด Core ไอ สาม พวกนี้แรมสี่จิกมันก็ลงได้สิ แล้วเครื่องของฉันนี่ Dual Core หรือ Core ทู ลงได้ไหมอ่า ผมก็เห็นนะครับในคลิปใน YouTube เขาก็ลงในเครื่องของตระกูล Core ทู นี่แหละครับ แต่ขอให้มีแรมสี่จิกนะครับ เพราะว่า ตระกูล Core ทู พวกนั้นอย่างน้อยก็ต้องมีสอง Core ขึ้นอยู่แล้วนะครับ อย่างนั้นถามว่าติดตั้งได้ไหม ติดตั้งได้ แต่ว่าคุณอาจจะอืดนิดหนึ่งนะครับ แต่ในคลิปที่ผมเคยดูนะครับก็ติดตั้งก็ก็ติดตั้งได้นะครับ ก็ก็เล่นได้ดีนะครับ ยังไงก็เมื่อสเปค พอได้ก็ลองติดตั้งดูก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าก่อนติดตั้งเนี่ย เราควรจะสำรองข้อมูลไว้นะครับ แล้วก็ backup ข้อมูลไว้นะครับ ซึ่งผมจะมาแนะนำวิธีการ backup ข้อมูลในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะมีประโยชน์นะครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ